สวัสดีค่ะ วันนี้โบไหมไทยก็จะพาทุกคนมาถอนหญ้าเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น อี พี สอง นะคะ ถอนไปบ่นไป ก็จะมีคอมเมนต์มาแซวอยู่นะคะ ว่าบ่นจริงๆ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้จะพากอะไรนะคะ เราก็ต้องพยายามที่จะหาคำมาพูด ก็ <laughs> เลยบ่นไปถอนไปนะคะ เพื่อให้แบบว่ามีสีสันไม่ใช่เออมานั่งดูแต่ขาแอดอยู่นี่แหละถอนยาก เพราะว่าเราตั้งกล้องเลยเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ยังคิดถึงแอดเสมอนะคะ แล้วก็ขอเอ่ยชื่อเนาะ ก็ขอบคุณน้องลายไทม์นะคะ หรือน้องอาร์มเนาะ ที่คิดถึงคุณแม่ตลอดเลยนะคะ ก็อยากให้น้องเป็นเด็กดีนะคะ อย่างน้อยแอดก็ดีใจที่มี เอฟ ซี น้องๆที่เป็นวัยนักเรียนนะคะ ที่เข้ามาดูแล้วชอบในตัวตนของเรานะคะ ก็คือเราไม่มีอะไรจะมอบให้นะคะ เพียงแค่อยากจะให้ทุกคนนะคะ ที่อยู่ในวัยที่กำลังศึกษาหรือเป็นเยาวชน ได้มองเห็นหนทางตัวเองเดินทางเลือกเดินทางในทางที่ถูกต้องนะคะ เพื่ออนาคตของเราเองนะคะ แล้วก็คนรอบข้างเราด้วยค่ะ และก็ขอบคุณคุณ เอส จี เอช เอส ด้วยนะคะ ที่เอ่อยังคิดถึงเสมอ แล้วก็อยากให้ไลฟ์สดนะคะ อย่างที่บอกว่าโทรศัพท์ของแอดเครื่องหนึ่งได้ชำรุดพังไปแล้ว และก็ไม่ได้มีเป้าหมายที่จะซื้อเครื่องใหม่นะคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาการจัดการมากขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกว่าจะพยายามโฟกัสในหน้าที่ของตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นคลิปแบบว่าอาจจะไม่ได้ออกไปข้างนอกมากนะคะ เพราะว่ายุคเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วย เราก็จะต้องประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ การออกไปทำคลิปน่ะ มันก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นตามมานะ แน่นอนนะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีคลิปที่น่าสนใจมากเนาะ ก็จะเป็นการถอนหญ้านะคะ วันนี้เห็นไหมคะ บอกไปแล้วว่าถ้าไม่บ่นเนี่ย มันจะไม่ได้เกิดการพากย์ออกมาได้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ อันนี้แอดก็ถอนหญ้าข้างบ้านเนาะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นทางร่องน้ำที่มันไหลนะคะ แต่ว่าแอดก็จะถอนฝั่งนั้นด้วยนะคะ ก็คือเป็นสวนเล็กๆก็ขณะที่ทำการอัดเสียงนะคะ ก็จะมีสิ่งรบกวนเนาะ แอดก็ต้องหยุดไปนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าไม่สามารถที่จะทำวิดีโอได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าเรามีการดูแลบ้านมากขึ้น ปรับปรุงบ้าน คือทำยังไงไม่ให้น้ำท่วมนั่นเอง แล้วแอดก็เป็นเสาหลัก เหมือนที่ดูของพี่ปลาที่อยู่อเมริกาเนาะ เขาก็แอดเข้าใจเลยสถานการณ์นะคะ ที่เราจะต้องเป็นเสาหลักของบ้านในการที่จะดูแลทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่ เอ่อ การซ่อมบ้านซึ่งเป็นงานที่เราไม่ถนัดเลยนะคะ แล้วก็การดูแลความเรียบร้อย การทำกับข้าว การดูแลผู้ป่วยในบ้านนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ บางทีเราก็รู้สึก ท้อถอยนะคะ แต่ว่าทุกคอมเมนต์ที่ส่งมาให้แอดมีกำลังใจ แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อเห็นพี่ปลาแล้วแอดก็ว่าพี่ปลาเนี่ยสุดๆเลยนะคะ แล้วก็พี่ปลาก็ทำวิดีโอน่าสนใจมากที่เล่าเรื่องราว เอ่อ แทรกเกี่ยวกับชีวิตที่อเมริกาที่มันเป็น เรียลจริงๆนะคะ ให้ทราบด้วยเนาะ ก็อ่ะถอนหญ้าไปค่ะ เมื่อเช้าดูวิดีโอของพี่เขาเนาะ ก็เลยขอพูดนิดนึงนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าอนาคตเรามองไม่เห็นนะคะ แต่เราควรที่จะ เอ่อ ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้มากที่ดีมากที่สุดนะคะ เราจะได้ไม่รู้สึกเสียใจในภายหลังนะคะ เพราะว่าเรากำหนดโชคชะตาของเราไม่ได้นะคะทุกคน ก็คืออย่า คาดหวังความคาดหวังก็จะทำให้เราเกิดทุกข์นั่นเองนะคะ ก็ต้องปล่อยวางไปนะคะ เพราะบางทีแอดก็รู้สึกว่าแอดอยู่เฉยๆ แต่แอดก็ยังมีคน เอาชื่อแอดไปพูดถึงนะคะ แอดก็รู้สึกว่าเออทำไมนะเราอยู่เฉยๆเองนะคะ ซึ่งแอดรู้สึกว่ามันไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ ก็เลยช่วงนี้ไม่อยากที่จะ เอิ่ม อยู่ในโลกโซเชียลมากเท่าไหร่นะคะ ก็ ถอนหญ้านะ ก็อันนี้จะใช้เวลา เอ่อ ไม่นานนะคะ ก็จะเห็นเสียงกึกกักกึกกักก็คือ จะคนงานเขาจะทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะมีคนงานมาทำสามคนนะคะ เราจ้างเป็นแบบว่าเหมาไปเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะ ถ้ารายวันเนี่ยมันจะยากมาก เคย เคยให้ทำแล้วเราก็จะยุ่งยากใจ แล้วก็ เราต้องแคร์เขามากขึ้นทั้งที่เราก็ให้เงินเต็มที่นะคะ สำหรับแอดเนี่ยการให้ค่าแรงเนี่ยให้ตามที่เขาเรียกเลยนะคะ แต่ขออย่างเดียวว่าต้องได้งานตามที่เราต้องการนะคะ จริง จริงๆเลยคือเราไม่อยากที่จะมาแก้งาน เพราะการแก้งานมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง เอ่อ ใช้เวลาแล้วก็มันยุ่งยากจิตใจด้วย และช่างนะคะ บอกเลยเขาไม่อยากที่จะแก้งานให้นะคะ ก็ถือว่าคนที่มารับเหมาเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบนิดหนึ่งนะคะ ก็น่าจะได้ยินเสียงที่เขามาทำงานเขาทุบ เพราะว่าคือ แอดจะทำการเทพื้นอีกฝั่งของบ้าน เพราะว่ามันมีหญ้าขึ้นตลอด แล้วก็จะมีดินนะคะ มันก็จะไหลเข้าไป ที่หน้าบ้าน แล้วก็มันทำให้มันพื้นมันลื่น เวลาแม่เดินไปนะคะ คือแม่เขาจะใช้ตัวช่วยหรือไม้เท้าหรือ walking ในการช่วยเดินนะคะ บางทีเขาจะลื่นเนาะ เราก็พยายามที่จะดูแลให้ดีที่สุดนะคะ เท่าที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้นะคะ แอดก็อยากจะทำวิดีโอนี่แหละที่เกี่ยวกับคุณแม่ เพราะว่าแอดจะได้ไม่รู้สึกว่าเราไม่ได้ ดูแลแม่นะคะ ก็คือแอดพยายามทำให้เต็มที่เลยนะคะ ก็เป็นการถอนหญ้าไปบ่นไปเหมือนเดิมนะคะ ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สาธุ